นิ่งนะครับหางก็นิ่งนะครับตามที่ เนี่ยชูขึ้นลงนะครับชูขึ้นลง และแล้วก็มาถึงเวลานะครับกับการ test บินนะครับกับตัว GAUI สามหกศูนย์นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะบินให้กับเพื่อนๆได้ดูนะถ้าใครที่กำลังดูแล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูอาการบินเลยกับวิทยุ ที สิบสี่ เอส จี นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมนั่งคิดนอนคิดแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะสั่ง canopy ใหม่ ให้ไปเลยนะครับ ฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวสั่งแบบของใหม่เลยเป็นของเอ่อ Mark Pro นะครับเป็นของ Mark Pro เลย เป็นแบบสีแบบเหลืองๆอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ แต่เล็งๆไว้แล้วว่าว่าจะเอาสีเหลืองนะครับเดี๋ยวสั่งของใหม่เลยแล้วก็เมื่อคืนนะครับผมนั่งเปลี่ยน servo เอมอเตอร์นะครับเป็นของ Align ตัวนี้ก็จะประหยัดไฟ นะครับไปพอสมควรเป็นของ Align ตูดแดงเป็นหกเซลล์นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า pinion มันมี pinion ติดมาเลย ส่วนส่วน pinion ตัวนั้นอ่ะอารูเนี่ยความใหญ่ของมันมันไม่ได้เป็น สามจุดห้า นะครับรู้สึกว่าจะเป็น สี่ สี่จุดแปด มั้ง จำไม่ผิดนะที่ผมเห็นโอ้โหรูมันใหญ่มากนะครับแต่นี้พอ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 จะเปลี่ยน pinion ก็หา pinion ไม่ได้ก็เลยจะต้องมา ใช้ อ่า pinion ที่ติดมากับมอเตอร์ตัวนี้นะครับของ Align ตูดแดงนะครับก็เซตบินเรียบร้อยแล้วก็เสียงก็หายดังเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เซต อ่า นู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่จะติดแค่ servo กันหางอย่างเดียวแหละ servo กันหางก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ผมแก้อาการแล้วแล้วก็คือก็จะนิ่งๆแล้วนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ทักมาเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยน servo กันหางให้อีกนะครับก็เดี๋ยวสั่ง canopy มาใหม่นะครับวิทยุก็อย่างเทพเลยนะครับ ที สิบสี่ เอส จี นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอาการบินกันเลยดีกว่าเดี๋ยวบินหน้าบ้านฮอปนิ่งๆให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวก็ถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวผมจะไป สาม ดี หงายท้องตีลังกาให้ดูด้วยนะครับ ไปรับชมเลยครับ อันนี้ผมบาย เรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้ receive เป็น คูเทคนะครับ คูเทค นี่ครับ receive เป็นตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปบินกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปนั่งบินตรงนู้นนะครับ สวัสดีครับ <laughs> อาการนิ่งนะครับ นิ่งนะครับหางก็นิ่งนะครับตามที่ แหนมชูขึ้นลงนะครับชูขึ้นลงปุ๊บ หางก็นิ่งนะครับ ใครสนใจก็รีบทักเลยนะครับอาการนิ่งใช้ได้เลยนะครับ เบสอะผมว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนั้นดีกว่าเพราะว่าตัวนั้นน่าจะโอเคกว่า เนี่ยครับนิ่งเลยนะครับ อาการดีนะครับอาการดี เดินทางนะครับเดินทางที่แคบๆนะครับอันนี้มือใหม่ ใครเป็นมือใหม่นะฮะเลงอยู่ก็รีบตัดสินใจเลยนะครับ นะครับโอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเบสตัว ตัวสีแดง แดงดำตัวนั้น มันจะเป็นออกส้มๆหน่อยนะเดี๋ยวผมจะเอาคู่นั้นมาใส่ดีกว่าแล้วก็มาลองบินอีกทีนะครับในคราวหน้าดีกว่า นะครับก็ถือว่าอาการใช้ได้นิ่งเลยนะครับสำหรับลำนี้ นะครับวันนี้ก็กับการรีวิวเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุมือสองนะครับ วิทยุ พร้อมอกับตัว ตัวฮอนะครับ รีวิวกันแบบง่ายๆเลยนะครับ หน้าบ้านแบบนั่งอยู่สนามหญ้าแบบนี้เลยนะครับ นะครับ บินได้ปกติ นะครับ เดี๋ยว canopy เนี่ย เดี๋ยวผมสั่งมานะครับ หรือถ้าใครที่ อยากได้ลำนี้นะครับ ในราคาเดิมก็คือลำละ เจ็ดพัน นะครับ ก็ canopy เนี่ยเดี๋ยวผมให้ไปฟรีๆแบบของใหม่เลยแล้วกันนะครับ นะครับ ส่วน base ก็อาจจะต้องเพิ่มอีกห้าร้อยนะครับ แต่ว่า canopy เนี่ยเดี๋ยวผมจะสั่งให้เลยนะครับ เป็นของใหม่เลย สีแบบสีสวยเลยนะครับ ก็ถือว่า หางก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ อี แม็ก นะครับ ก็พอได้อยู่เห็นอาการแล้วก็หางก็นิ่งใช้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝาก กด subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ ก็ยังทำคลิป ต่อไปกันเรื่อยๆ และใครที่สนใจกับวิทยุ อ่า Radio Link ที สิบสอง ดี ก็ ทักมาที่เบอร์โทรผมทางด้านบนได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ